สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีหูฟังจากทางค่าย Ozone นะครับในชื่อรุ่นว่า Rage ST นะครับผม ST นะฮะ S Snake แล้วก็ T Tiger นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ออกแบบมาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับคือสีดำและสีขาวนะฮะหน้าตาจะคุ้นๆนะครับก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วเป็นตัว ยู เอส บี แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวสเตอริโอนะครับเชื่อมต่อผ่านอ่าแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นสีดำแดงนะครับด้านหน้านี่ไม่ไม่อ่าไม่ได้มีอะไรบอกไว้มากนะครับ ก็คือจะเป็นโล่งๆนะครับแล้วก็โชว์ตัวหูฟังเนี่ยแบบเต็มๆนะครับผมส่วนด้านหลังจะมีอธิบายว่า ตัว ear cup เนี่ยเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็คือเป็น ear cup ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับคือครอบคลุมได้แบบว่ากว้างนะครับผมทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเวลาใส่แล้วก็สามารถปรับระดับของหูฟังให้ตามขนาดศีรษะของเราได้นะครับผมแล้วก็รีโมทคอนโทรลที่สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ไมค์ที่ถอดได้นะครับผม detachable microphone นั่นเองนะกล่องก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากนะด้านข้างก็เป็นประมาณนี้ครับนี่ฮะ Premium Sound อะไรพวกนี้เขาก็อธิบายไว้หมดนะครับผมโอเคหมดเรื่องกล่องไปแล้วครับแล้วก็มาดูหูฟังกัน นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับเจ้า Rage ST นะครับซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบสเตอริโอนะฮะแจ็ค สามจุดห้า เดี๋ยวดูสีดำกันก่อนเนาะสีดำนะครับก็จะมี โลโก้ Ozone นะครับเป็น โอ ทรี นะครับผมแล้วก็ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ตรง ที่ครอบหัวเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับปั๊มไว้นะครับว่าเป็น Ozone นะครับข้างบนเป็นหนังนะครับเป็นหนังข้างบนเป็นหนัง แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนกับผ้าตะข่าย นะครับ เช่นเดียวกับตัว ear cup ที่เป็นผ้าตะข่ายเช่นกันนะครับนี่ครับคือที่เขาบอกว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล คือใส่สบายนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เป็นไมโครโฟนครับปรับได้เหมือนกันแล้วก็ ไมโครโฟนสามารถถอดได้ครับมันจะเป็นรูอย่างนี้คือมันจะเป็นสลักแบบนี้นะครับ มันจะมีสลักของมันอยู่นะฮะเห็นไหม มันจะไม่กลมซะทีเดียวนะครับมันจะไม่กลมซะทีเดียว เวลาใส่ไปก็ใส่ให้ถูกให้ถูกแง่งมันประมาณนั้นก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผม โอเคมาดูสีขาวกันบ้างครับ <coughs> เป็นสีขาวดำนะครับตัดด้วยสีดำสวยงามทีเดียวครับโทนสีนี้ปรับระดับได้เช่นกันเหมือนกันทุกประการครับจะไปค่อนข้างไวหน่อยนะครับเพราะว่าให้ดูไปแล้วรอบแรก เอียคง ear cup เนี่ยจะเป็นผ้าตะข่ายเหมือนกันหมด ไมค์ก็จะเป็นก้านสีดำนะแต่ว่าเขาจะมีสลักตรงนี้เป็นสีขาวนี่ฮะถ้าสังเกต ไมโครโฟนของตัวสีดำก็จะเป็นสีดำนะครับสีขาวก็จะเป็นสีขาวแต้มไว้นิดหนึ่งให้ให้รู้ว่า มันคือของสีขาวนะอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคก็ไล่มาดูนะครับในส่วนของ volume control หรือว่ารีโมทจะอยู่ในนี้หมดนะครับผมเปิดปิดไมค์นะฮะปรับระดับเสียง นี่ on off microphone เห็นไหมครับ เนี่ยไล่มาก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบแจ็คอนาล็อก สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ ที่สำคัญนะครับคือวัสดุของสายสัญญาณเขาเนี่ยผมผมค่อนข้างชอบนะครับหูฟังที่มีสายแบบนี้ก็คือ มันจะเป็นยางแบบดีดตัวหน่อยครับมันจะเป็นยางดีดตัวหน่อยฮะ เนี่ยเวลาม้วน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 มาแล้วปล่อยก็จะแบบกระเด้งกระเด้งออกเงี้ยฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าวัสดุแบบไหนแต่ความรู้สึกของผมมันคือเหมือนกับยางผสมพลาสติกที่เป็นแบบโพลิเมอร์อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวลองสวมใส่ให้ดูสีขาวแล้วกันนะฮะ ปั๊บ อย่างที่เขาบอกครับว่าหูฟัง ear cup เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็เป็นคนที่ใบหูใหญ่เหมือนกันนะครับก็ใส่ได้สบายๆถามว่าตัดเสียงไหมนี่บอกว่าไม่ค่อยตัดเสียงนะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นคือไม่ตัดเลยนะครับเข้าหมด ดังตามปกติแล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมค์ครับว่าเสียงไมโครโฟนจะเป็นยังไงบ้างครับผม ครับผมก็เข้ามาฟังในส่วนของเสียงไมโครโฟนนะฮะของเจ้า Ozone นะครับ Rage ST นะครับผมเชื่อมต่อกับ sound card ในเครื่องของผมนะฮะก็ ปรับเลเวลมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็ มีติ๊ก boost ไว้ด้วยนะครับบวกยี่สิบเดซิเบลนะครับผมอันนี้คือเป็น default ของทาง sound card อยู่แล้วนะครับซุ้มเสียงเป็นไงบ้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงไมโครโฟนนะฮะที่ได้ฟังกันไปก็ ผมถือว่าผ่านเลยนะครับเพราะว่ามีเสียงไมค์ที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ดูดเสียงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับไมโครโฟนเจ้า Ozone ตัวนี้นะครับผมก็เชื่อมต่อแบบแจ็คธรรมดานะแล้วก็ พูดถึงคุณภาพเสียงหรือว่าลักษณะของเสียง อ่าเจ้า Ozone อ่า Rage ST ตัวนี้นะฮะก็จะออกแนวแบบ กลางโปร่งนะครับใช้คำว่าโปร่งคือแบบจะใสๆนะครับผมสูงๆนะฮะแหลมๆประมาณนั้นก็คือ ถ้าสรุปกระชับกระชับเลยคือกลางแหลมอ่ากลางแหลมจะเด่นนะครับผมเสียงแหลมค่อนข้างจะคมทีเดียวนะครับรายละเอียดเสียงในเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามาครบถ้าฟังเพลงก็จะต้องเป็นแนวพวกป๊อปคลาสสิกอะไรพวกนั้นถึงจะเหมาะนะครับผมพวกเพลงร็อกเพลงอะไรพวกนี้ที่ต้องการแบบเสียงเบสเสียงกลองแน่นๆเนี่ยเจ้าตัวนี้อ่ะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผมก็ใครสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปนะครับ อ่าจัดจำหน่ายโดยทางอ่าสปานะครับผมบริษัทสปานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ